สวัสดีครับ ผมอมรทองเมืองหลวง ช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ ได้เวลาเดินทางกันแล้วครับ ชีวิตช่างภาพข่าวกีฬาอย่างเราเรามีกีฬาไหนที่มีโอกาสได้ไปก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ได้ไปเจออะไรใหม่ๆ วันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอล คิงคัพนะ ครั้งที่ ห้าสิบ ที่จังหวัดสงขลา ผมก็ได้รับมอบหมายเดินทางวันแข่งเลย จะไปถึงที่นู่นประมาณบ่ายสองกว่า แล้วก็ดูว่าจะได้ไปแข่งคู่แรกหรือเปล่า หรือว่าจะรอคู่ ไทยที่จะเตะฟิลิปปินส์ตอนสองทุ่ม ผมว่าคิงคัพครั้งนี้น่าสนใจนะ เป็นการแข่งขันคิงคัพ ที่อยู่ในนอกกรุงเทพมหานครเนี่ย แล้วมันได้กระแสจาก แฟนบอลท้องถิ่นเยอะ คือทีมชาติไทยเนี่ยไม่ได้ไปเตะที่นั่นเนี่ย น่าจะ ยี่สิบหก ปีได้แล้วครับ ตั้งแต่ปี สองห้าสี่หนึ่ง ตั้งแต่เอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม นู่นเลยนะ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นผมว่ากระแสมันน่าจะ ตอบรับดีมาก และคนดูน่าจะเยอะมาก เห็นว่าบัตรโซเอาแล้ว แสดงว่าอาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการทุบสถิติในสนามแห่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เคยมีคนดูน่าจะเป็นคู่บุรีรัมย์ เจอสงขลา สามหมื่นหกพัน กว่าๆประมาณนั้น อาจจะเป็นไปได้นะ เดี๋ยวรอลุ้นกัน ก็ชีวิตช่างภาพกีฬาแบบนี้ครับ มีเวลาเดินทางแล้วก็ไป แล้วก็ได้เที่ยว จังหวัดสงขลาก็เป็นจังหวัดที่ผมชอบด้วย เพราะว่า เคยไปอยู่ที่นู่น มันติดทะเล แล้วก็อาหารอร่อย เป็นเมืองเล็กๆ ผมจะเรียกว่าเป็นเมืองเล็กๆน่ารัก เพราะว่ามัน มันมีที่เที่ยวเยอะอ่า ขึ้นเขาไปก็ได้ เล็กๆไปจุดชมวิว ตลาด บ้านเก่าก็มีอ่า เจ๋งครับ ชอบจังหวัดนี้มาก ก็ดีที่มีโอกาสได้ไป แต่ว่าผมจะไปแค่คืนเดียวแล้วพรุ่งนี้ก็กลับ แล้วจะมาใหม่อีกทีคือวันที่ สิบสี่ ส่วนหน้างานผมก็อย่างที่รู้กันดีว่าทุกวันนี้ เราทำงานแบบ ไม่ได้ถ่ายแค่ฟุตบอลอย่างเดียวละ เรามีหน้างานหลากหลายมาก มี ผู้ว่าจ้างหลากหลายทาง ก็พยายามจะตอบโจทย์ให้ทุกฝั่ง อาจจะไม่ได้ฟุตบอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะมีผู้บริหารด้วย มีมุมนู้นมุมนี้ด้วย เดี๋ยวลองดูกันนะว่างานที่ผมถ่ายออกมาจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะถ่ายเบื้องหลังมาสั้นๆ หรือว่าตามจังหวะที่ได้โอกาสก็ลองดูกัน พอดีถอยกระเป๋ามาใหม่ ปกติผมจะใช้ติ๊งแตงนะ ติ๊งแตงกับพีดีแกนเวลาเดินทางไป ขึ้นเครื่องบิน ใส่เลนส์สี่ร้อย ใส่ body อุปกรณ์การทำงานอย่างที่รู้ดีว่าช่างภาพเราอุปกรณ์เยอะมาก กระเป๋าก็สำคัญ แต่ครั้งนี้ลองของใหม่คือผมถอยไอ้ตัวนี้มาครับ ยี่ห้ออะไร อูเลนซี่นะ น่าจะอูเลนซี่ เดี๋ยวให้ดูกัน นี่ อูเลนซี่ รู้สึกว่าจะประมาณไซส์ใหญ่เขา สามสิบ ลิตรหรือ สามสิบห้า ไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ซื้อมาเนี่ยกดโค้ดมานะ กดโค้ดจากแอปส้มมา เหลือแค่ สี่ใบเทา ราคาดีมาก แล้วก็ ถูกชอบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ใช้ติ๊งแตงราคาแรงมาก แล้วก็ทนมากดีมาก แต่รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยน คิดดูว่าถ้าผมใช้ติ๊งแตงเนี่ย ผมซื้อใบนี้ได้สามใบ เพราะฉะนั้นก็เลยเออเราควรจะลองเปลี่ยนดูนะ พอเปลี่ยนดูแล้วก็ชอบ แล้วมาดูว่า ไปสงขลาวันเดียว ไปถ่ายฟุตบอลนะ ดูว่าผม ขนอะไรไปบ้าง ใบเดียวเนี่ยอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ปึ๊บเข้ามา ปึ๊บเข้ามา นี่ อยู่เลย ครบทุกอย่าง นี่ใส่แม็ก ที่กันฝน อันนี้จะเป็น เลนส์ สี่ร้อย สองจุดแปด นะ body ตัวหนึ่ง ใส่ เจ็ดสิบ สองร้อย อันนี้มี สิบหก สามห้า body อีกตัวนึงอ่ะ ผมจะใส่ กระเป๋า สะพาย ตรงคาดหน้าอกที่เป็น เพานะ อ่า เนี่ยผมก็ไปได้แล้ว แค่นี้เองครับ ครบเลย ถือว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะ แล้วก็สะพายดีมาก support หลังดีมาก บอกไว้ก่อนนะว่า ไม่ได้สปอนนะเนี่ย นี่ควักตังเอง ไม่มีสปอน ไม่มีใครมาสนับสนุน <laughs> แล้วก็ดูดิ ช่องมันเยอะมากเห็นไหมครับ ช่องมันแบบเยอะทั้งหมด แบตเตอรี่ครบครัน แล้วก็อีกช่องหนึ่งคือ ถูกใจอ่ะ พูดแล้วก็ถูกใจ ถูกใจแล้วถูกใจอีก นี่ก็จะเป็นนี่เห็นไหมครับ ช่องเยอะมาก รวมถึงสามารถขยายกระเป๋าได้ด้วยนะ สมมุติเนี่ยผมขยาย ขยายกระเป๋า อันนี้เป็นรีวิวจากผู้ใช้จริงเลย ไม่ได้แบบสปอนขายของอะไรทั้งนั้น อ่า นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ มันขยายได้ไหมครับ มันสามารถขยายได้แล้วเขาบอกว่ากันน้ำแบบ heavy ด้วยนะ แต่ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกัน ไม่กล้าเหมือนกัน กลัว heavy แล้วมันตะเข็บเข้าตะเข็บคอมเปียกนี่น่าจะไม่คุ้ม แต่เคยเห็นเขารีวิวนะ เขาฉีดน้ำได้เลย มันกันน้ำ ซิปก็กันน้ำ เปิดออกมาที่ขยายกระเป๋าเป็นแบบนี้ โอ้โห ผมว่ามัน ไม่ธรรมดา ในราคาสี่ใบเทากดโค้ด ถูกใจมาก ใบนี้ แล้วก็สะพายหยิบข้างๆก็ได้เนี่ย นี่เป็นตะเข็บข้างๆ จริงมันก็มีตัวคาดอีกนะครับ เก็บของอีกนะ ผมไม่ได้เอามา นี่นะ คุ้มค่ามาก ใบนี้จะเดินทางไป สงขลา เผื่อเป็นตัวเลือกใครสนใจ แล้วก็บอกไว้ก่อน ไม่ได้สปอนนะ ควักตังเอง มาถึงหาดใหญ่ครับ ก็ต้องแวะไก่ทอดเดชา ร้านนี้ของกินอร่อยมาก มีหลากหลายอย่างเลย ไก่ทอดนี่เจ๋งจริง ยอมรับเลยว่าสุดมาก ร้านนี้ต้องลองนะครับ ใครที่มาหาดใหญ่ ถึงหาดใหญ่ครับ นอกจากไก่ทอดเดชาก็ต้องมากินชาชักฟองฟอดเลย เอาเรื่องนะ ตอนนี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปแล้ว งานรีบ เละครับ เละ เรียกว่าเละไปตามระเบียบ อยู่ดีฝนก็เทแบบ เทกระหน่ำมากนะ กระหน่ำแบบหนักมาก แล้วก็ลมมาแรงด้วย มันเป็นฝนภาคใต้ก็จะประมาณนี้ครับ จะฝนตกแรงมาก ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆอยู่ แล้วก็กำลังเช็ครีดน้ำ แล้วก็หวังว่าจะกลับมาเล่นครับ จะเลื่อนตลอดไม่ได้นะ เพราะว่านัดที่ บี จี ที่ท่าเรือเตะ กับไลออนก็เลื่อนไปแล้วนะ นี่ทีมชาติคิงครับ ถ้าเลื่อนอีกนี่เซ็งเลยนะ เตะสองทุ่มครับ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มแล้ว เพิ่งเกมเพิ่งเล่นได้ประมาณ น่าจะไม่เกินสิบห้านาที พวกหยุดไปแล้ว ผมก็มีที่ป้องกันอยู่นะครับ ที่ป้องกันพร้อม ส่วนตัวกันฝนคนก็มีนะ แต่ว่าเอาออกแล้ว ตกปล่อยๆ แต่เดี๋ยวคงต้องใส่ใหม่แล้ว เพราะว่าดูแล้วน่าจะตกยาว นี่แหละชีวิตช่างภาพกีฬานี่อยู่กับพี่เจข่าวสดนะ นี่พี่เจข่าวสด โอ้โห พร้อมมาก ชุดเครื่ององค์กงเครื่องมาครบ อ่า นักกีฬาก็เริ่มลงแล้วครับ นักกีฬาเริ่มลงแล้ว อ่า นี่เราก็กันฝนที่กันฝนเรา เห็นไหมครับ ที่กันฝนเรา นักกีฬาเริ่มลงแล้ว อ่า นี่ก็รีดน้ำไป เละครับ เละ เดี๋ยวยังไงมาดูนะรูปวันนี้จะถ่ายได้แค่ไหน ค่อยว่ากันดู แล้วก็พรุ่งนี้ผมกลับตอนเที่ยงไปถึงที่กรุงเทพประมาณบ่ายสองสามหรือเปล่านะ เออจำไม่ผิด โอเค ว่ากันแล้ววันที่สิบสี่ผมจะมาใหม่ หวังว่ากลับมาเตะได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะให้นักเตะไม่บาดเจ็บนะ เพราะว่าพอสนามแฉะแล้วก็เสี่ยงบาดเจ็บ ก็หวังว่าจะทุกคนจะเล่นกันอย่างปลอดภัยแล้วก็สนุกสนาน แฟนบอลก็สุดยอดมาก เรียกว่าไม่ไปไหนเลย แฟนบอลก็ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ร่มพร้อมเลยนะ สุดยอดมาก เจ๋งจริง อ่ะดูเขารีดน้ำมาก่อนครับ ก็ช่วยกันรีดกันทุกคนช่วยกัน เท่านี้ก่อนครับ ลากันด้วยพี่เจเหมือนเดิมลูกพี่ผม โอ้โห ส่วนเบื้องหลังการทำงานของผมก็ถ่ายมาให้ดูกันตรงนี้นะครับ ผมก็จะนั่งจุดนี้ เลนส์ที่ใช้หลักๆก็คือจะเป็น สี่ร้อยสองจุดแปด ที่ผมบอกว่าผมชอบใช้ถ่ายกีฬามาก แล้วก็กล้อง body หลักก็จะเป็น Sony เอ เก้า Mark ทรี ครับ ส่วนตัวที่ห้อยอยู่ด้านล่างเนี่ยจะคือ Sony เอ วัน นะ ใส่กับ เจ็ดสิบสองร้อย speed shutter ที่ผมใช้ถ่ายฟุตบอลโดยส่วนใหญ่ก็ประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ ประมาณนี้ ใช้กับเลนส์ที่เป็น เอฟ สองจุดแปด ครับ ส่วน ไอ เอส โอ ก็คิดว่าจะไม่เกิน สองพันห้าร้อย สามพันสองร้อย ครับ ในนัดแรกคนดูก็เยอะมากนะครับ ฝนตกหนักมากแต่ว่าทุกคนก็ยังไม่ไปไหน ยอมใจแฟนบอลชาวใต้จริงๆ แล้วก็คิดว่านัดชิงคนต้องเยอะกว่านี้แน่นอนครับ บัตรโซเอาเรียบร้อยแล้ว รีบมากันนะครับ มาดูบรรยากาศการชิงคิงคัพของทีมชาติไทยกับซีเรียกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นเบื้องหลังการทำงานของผมเอง ทุกนัดก็จะแบบนี้เลยครับ ถ่ายมาให้ดู เราก็ใช้เลนส์ super tele เดี๋ยวจะเห็นว่าภาพที่ออกไปเป็นแบบไหนในช่วงท้ายคลิป ฝนตกแต่เราก็ยังลุยอยู่เพราะเรามีอุปกรณ์ป้องกันพร้อมครับ ลุยได้เลยเต็มที่ แล้วก็ช็อตนี้เจอสุนัขครับ
ทำไมเขาไม่จับมาคุยกันเรื่องเทคนิคถ่ายรูปดีกว่า เรามาใต้เรารู้อยู่แล้วว่าโดยส่วนใหญ่ภาคใต้ฝนเนี่ย ตก คือมีฝนกับแดดอะ เตรียมมาพร้อมเลย ก็ที่กันฝนนี่ก็ได้ใช้ละ ได้ใช้ อันนี้นี่ได้มาจาก ปารีสนะ ไปศูนย์โซนี่มาแล้วก็เขาให้มาเป็นเลนส์ cover ใส่สี่ร้อย หกร้อยก็น่าจะได้อ่านี่เลยแล้วก็ชุดกันฝน ช่วงฝนนี่แค่สามร้อยห้าสิบจากดีแคทลอนใช้ดีมากผมใช้มาปีสองปีแล้วไม่มีขาดไม่มีอะไรดีมากแล้วก็สวมใส่สบายคือผมจะชอบใส่แบบนี้เพราะว่ามันเหมือนกับเขาเรียกว่า อะไรวะปังโจเหรอแบบสไตล์ปันโจปันโจเออส่วนอันนี้ผมไม่ได้เอามา มันจะมีของดิ้งแตงอีกไม่ได้เอามาอันนั้นมันจะใส่นิ้วได้แต่ว่ารู้สึกว่ามันเทอะทะไปแล้ว ก็จะใส่ไว้นี้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วผมเวลาใช้อ่ะ พอใช้เลนส์สี่ร้อยอ่ะผมว่าผมตัวเดียวอยู่ ไม่ต้องเจ็ดสิบสองร้อยเท่าไหร่อะไรก็โอเค อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์คร่าวๆของช่างภาพกีฬามืออาชีพที่เวลาเราทำงานแบบมืออาชีพเราก็ต้องพร้อมตลอดเวลา ก็ประมาณนี้แล้วก็ลุ้นอย่างเดียวว่าตอนเลิกที่นักกีฬาขอบคุณหรือนายกอาจจะลงหรือเปล่าเนี่ยถ้าฝนไม่ตกโชคดีถ้าฝนตกก็คงต้องลุยอย่างนั้นนะครับ ชีวิตการทำงานภาคสนามก็เป็นแบบนี้ ส่วนนัดแรกจะเป็นไงก็ติดตามกันแล้วกันส่วนรูป เบื้องหลังจะเป็นไงเดี๋ยวให้ดูอีกหลังท้ายคลิปเหมือนเดิม ก็ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการถ่ายภาพกีฬาก็ เข้ามาถามได้นะอะไรที่ตอบได้ผมจะตอบให้ แล้วก็มีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจก็บอกผมด้วยนะ เท่านี้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ